สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ครูจะมาบอกถึงสามสิ่งที่คุณไม่เคยรู้จึงทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จสักทีครูบอกได้เลยว่าสามสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนล้มเหลวเท่านั้น เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนล้มเหลวเท่านั้น ครูก็เคยเป็นคนแบบนั้นมาก่อนแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สามสิ่งนี้แบบชัดเจนคุณรู้ไหมว่าความรักเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือการเงินเพิ่มขึ้นไม่ใช่ร้อยเท่าค่ะการเงินเพิ่มขึ้นเกือบพันเท่าเพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าคุณได้รู้ความจริงนี้ คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นเร็วขึ้นอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนะคะสามสิ่งที่ฉุดรั้งคุณทำให้คุณไม่ไปถึงฝันทำให้คุณสำเร็จไม่สุดต่อให้คุณสวดมนต์ต่อให้คุณนั่งสมาธิต่อให้คุณเข้าเข้าคลาสกฎแรงดึงดูดนับร้อยคลาสถ้าคุณไม่รู้ไม่เข้าใจไม่เข้าถึงสามสิ่งนี้ไร้ประโยชน์ค่ะเพราะในวันนี้ ครูมีนักเรียนหลายคนที่ ประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะว่าเข้าใจสามสิ่งนี้และหลายๆคนก่อนที่จะมาเรียนกับครูเนี่ยเขาก็เป็นสาวน้อยร้อยคลาสกันมาก่อนสาวน้อยร้อยสัมมนามาก่อนเพราะฉะนั้นสามสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นที่คุณต้องรู้ค่ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนะคะวันนี้ครูมาเร็วหน่อยค่ะเพราะว่า เดี๋ยวมีธุระต่อนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วย ส่วนใครที่เป็นคนใหม่ก็อย่าลืมแนะนำตัวกันนะคะ ระหว่างที่คุณฟังไลฟ์ฝากคุณมีคำถามให้คุณพิมพ์คำถามของคุณมาได้เลย พลังงานไหนพลังงานนั้นพลังงานยุติธรรมเที่ยงตรงแม่นยำไม่มีผิดพลาด ใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนะคะวันนี้ครูมาเร็วหน่อยอย่าลืมเชิญอย่าลืมชวนเพื่อนรักของคุณมามีชีวิตที่แสนวิเศษด้วยกันค่ะจิตวิญญาณความรักเป็นสารพลังงานและการสั่งจิตสิ่งเหล่านี้เป็นวิทยาศาสตร์ที่คุณสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเอง พลังงานเป็นสิ่งที่ทำงานแบบนี้ตลอดมาแล้วมันจะทำงานแบบนี้ตลอดไปเพราะเรื่องของพลังงานเป็นเรื่องของธรรมชาติธรรมชาติเป็นเรื่องของความจริงค่ะ ใครทำใครได้ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมชวนเพื่อนรักของคุณแท็กเพื่อนรักของคุณให้มามีชีวิตที่แสนวิเศษด้วยกันค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนะคะ สามสิ่งที่คุณไม่รู้จึงคุณจึงไม่ไปถึงฝันสักทีครูบอกได้เลยว่าสามสิ่งนี้นักเรียนของครูหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จเพราะเขารู้และเข้าใจสิ่งนี้เป็นอย่างดีเรื่องพลังงานเป็นเรื่องความจริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณอายุเท่าไหร่คุณทำงานอะไรคุณอยู่มุมใดของโลกใบนี้คุณมีหนี้เท่าไหร่คุณแต่งงานหรือยังมีลูกติดหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีความสำคัญแต่ถ้าคุณเข้าใจสามสิ่งนี้ ต่อให้วันนี้ชีวิตคุณประสบปัญหามากแค่ไหนอายุไม่สำคัญหน้าที่การงานไม่สำคัญหนี้สินไม่สำคัญรูปร่างหน้าตาไม่สำคัญค่ะ สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณเป็นคนที่มีวาสนาและประสบความสำเร็จในชีวิตแบบรวดเร็ววันนี้หลายๆคนที่มาหาครูบางคนเอาเหมือนอย่างจ้าจ๋าตอนที่มาหาครูวันแรกมีแค่สามหมื่น มีเงินเพียงแค่สามหมื่นแต่ผ่านมาระยะเวลาไม่ถึงสามปี มีเกือบร้อยล้านค่ะ บางคนมีชีวิตโสด ไม่เคยมีแฟนผิดหวังมาในเรื่องของความรักซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกระทั่งอายุสี่สิบกว่าเรียนกับครูแค่หนึ่งเดือน เจอคู่ชีวิตที่ดีและเป็น top five ของอเมริกาเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณสามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็สร้างสิ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเองถ้าคุณรู้ความจริงสามสิ่งนี้ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนะคะถ้าคุณเป็นคนใหม่ก็อย่าลืมทักทายกัน จิตวิญญาณความรักเป็นศาสตร์ของความจริงซึ่งวันนี้ถ้าใครที่เรียนกับครูมาก็จะรู้ว่าก็จะรู้ว่าสิ่งที่ครูสอนเป็นสิ่งที่คุณสามารถพิสูจน์ได้ตั้งแต่วันนี้วินาทีนี้และคุณสามารถพิสูจน์ได้ทุกวันเพราะสิ่งที่ครูสอนเป็นเรื่องความจริงครูจะเชี่ยวชาญในเรื่องของจิตเป็นพิเศษเพราะเป็นสิ่งที่ครู certify มาและเป็นนักสั่งจิตเป็น hypnotherapist คนแรกของไทยที่สามารถทำให้คนประสบความสำเร็จได้เร็วและเยอะที่สุด ซึ่งคลาสที่สอนและได้รับความนิยมและประสบความสำเร็จเร็วสุดภายในเวลาเพียงสิบวินาทีเพราะฉะนั้นวันนี้สามสิ่งนี้ถ้าคุณมีสามสิ่งนี้มันคือสิ่งที่ปิดกั้นคุณมันคืออุปสรรคที่ทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จสักที สักที มนุษย์ทุกคนเป็นเหมือนกัน ใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้ด้วยอลิสสวัสดีค่ะ อย่างแรก คุณหญิงอ้อยสวัสดีค่ะ แน่นอนสิ่งที่คุณปรารถนาคืออะไร คุณต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตถูกไหมดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณล้มเหลว คุณรู้ไหมว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณล้มเหลว และมนุษย์ทุกคนนะ มนุษย์ทุกคน ที่ล้มเหลวอยู่ทุกวันนี้ อ่าแน่นอน ความไม่รู้เป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง แล้วไม่รู้อะไรล่ะ ไม่รู้สามสิ่งนี้ค่ะความไม่รู้เป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง ความไม่รู้เป็นเหตุแห่งความล้มเหลวทั้งปวง ความไม่รู้เป็นเหตุแห่งหายนะทั้งปวง ถ้าคุณไม่รู้ต่อไป ต่อให้คุณมีชีวิตร้อยปี สองร้อยปี สามร้อยปี คุณก็ล้มเหลวแบบเดิมค่ะ คนเรา เราไม่ได้ บางคนบอกว่า เฮ้ย เมื่อเราโตขึ้นเราจะฉลาดขึ้น เราไม่ได้ฉลาดขึ้นตามอายุค่ะ วันนี้มีหลักฐานให้เห็นมากมาย ทั้งใกล้ตัวและไกลตัว ที่อายุเยอะแล้ว แต่ก็ยังล้มเหลว ที่อายุเยอะแล้ว แต่ก็ยังคิดไม่ได้ เราจะเติบโต และเปลี่ยนแปลงก็ต่อเมื่อเราพัฒนาตัวเอง รู้ในสิ่งที่ควรรู้ วันนี้อุปสรรคอย่างหนึ่ง ที่ทำให้มนุษย์ล้มเหลวในชีวิต แล้วมันเป็นกันทุกคน เป็นมากเป็นน้อยอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าคุณเป็นแบบนี้เยอะ การที่คุณจะประสบความสำเร็จมันเป็นไปไม่ได้ อย่างแรกเลย ด้วยความเป็นมนุษย์ มนุษย์ประกอบด้วยอะไร ประกอบด้วยรูปกับนาม ถูกไหม เพราะเมื่อเราประกอบด้วยรูปกับนาม สิ่งหนึ่งที่เป็นอุปสรรคคืออะไร มนุษย์ติดรูป มนุษย์ติดรูปค่ะ ซึ่งโดยธรรมชาติเนี่ย โดยธรรมชาติ เราจะตัดสินสิ่งต่างๆจากสิ่งที่ตาเห็นภายในสามวินาที เพราะอะไร เพราะเรายึดติดที่รูป ถูกไหม เพราะเรายึดติดที่รูป คนหลงไปกับรูป อ่ะ เหมือนวันเนี้ย บางคน เอ้ย เห็นเขาแต่งตัวดี เห็นเขานุ่งขาวห่มขาว ก็นึกว่าเขาเป็นคนดี เห็นเขาห่มผ้าเหลือง ก็นึกว่าเขานับถือได้ เนี่ย มนุษย์ติดรูป เข้าใจไหมคะ มนุษย์ติดรูป เมื่อคุณติดรูป สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร การที่คุณจะรับรู้ตามความเป็นจริงอะน้อยมาก มันจึงเปิดโอกาสช่องทาง ให้กับคนที่ไม่ดี แล้วรู้ว่า เฮ้ย ธรรมชาติของมนุษย์ มนุษย์ติดรูป แค่ห่มเหลือง เดี๋ยวเขาก็ให้ตังค์ แค่ห่มขาว เดี๋ยวเขาก็ให้ตังค์ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ ตอนที่คุณมะเมียสวัสดีค่ะ ตอนที่ครูเรียนครูสมาธิเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ครูเป็นคนหนึ่งที่ไปสอบ ไปสอบเพื่อจะเป็นครูสอนสมาธิของสถาบันพลังจิตตานุภาพคือครูไปสอบแล้วทำสไลด์เยอะมาก ทำสไลด์เยอะมากๆค่ะทำสไลด์แล้วก็ฝึกสอนเยอะมากๆแล้วก็ผ่านด้วยเมื่อสอบผ่านซึ่งใช้เวลา ครูจำไม่ได้ว่าว่าว่าต้องว่าต้องนำเสนอสื่อการสอนแล้วทำสไลด์กี่ครั้ง ซึ่งแน่นอนสื่อการสอนและสไลด์ก็เกี่ยวกับคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการทำสมาธิทั้งหมด ผ่าน พอผ่านปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนั้นน่ะครูไม่ได้ครูไม่ได้ว่าอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะครูไม่ได้ว่าครูบาอาจารย์ณขณะนั้นนะกรรมการณขณะนั้นให้รู้ไว้ด้วย ซึ่งตอนที่พอครูสอบสอบผ่านน่ะ ต้องไปฝึกที่ต้องไปไปฝึกที่วัดธรรมมงคลก็คือที่กรุงเทพสุขุมวิทร้อยหนึ่ง ต้องไปฝึกที่วัดธรรมมงคลครูจำไม่ได้ว่าเป็นระยะเวลากี่วันอันนี้จำไม่ได้ แต่ ก่อนที่จะผ่านพอสอบผ่านแล้วอะก่อนที่จะไปฝึกเข้าอบรมจริงๆอะ มี กรรมการอาจารย์ที่เป็นกรรมการคนหนึ่งเขาก็บอกครูว่าถ้าถ้าพิมพ์จะเป็นครูสมาธิอะ สิ่งหนึ่งเลยพิมพ์ต้องเปลี่ยนการแต่งตัว พิมพ์ต้องเปลี่ยนการแต่งตัว ทั้งใน และนอกสถานที่คือครูต้องเปลี่ยนวอชโรบครูทั้งหมดเลย ซึ่งครูก็บอกว่างั้น งั้นพิมพ์สละสิทธิ์ครูก็สละสิทธิ์ตอนนั้นเลยเพราะวันนี้คนที่แยกแยะไม่ได้ วันนี้มนุษย์อะยึดติดรูปเข้าใจ ตอนนั้นครูก็เออเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์สอนเพราะวันนี้เอาเวลาครูเข้าสถาบันเข้าสถาบันเข้าสถาบันทั้งตอนเรียนและตอนไปฝึก และตอนสอบเนี่ยแต่งตัวเรียบร้อยมากแต่งตัวเหมือน คือแต่งตัวเรียบร้อยที่สุดเท่าที่จะเรียบร้อยได้คือคือมิดชิด ต้องมีแขน เลยเข่าทุกครั้งแล้วแต่งตัวเรียบร้อยมากเพราะฉะนั้นวันนี้แต่เวลาที่เขาเจอครูข้างนอกครูไม่ได้แต่งตัวเพื่อที่จะเข้าสถาบัน ครูก็แต่งตัวของครูแบบนี้ในแบบที่เออมันก็ถูกกาลเทศะ แต่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันเซ็กซี่เกินไป แล้วแล้วคนที่เป็นครูสมาธิของสถาบันต้อง keep image ให้มันดูแบบเป็นคุณครู ดูแบบเฉยๆซึ่งครูทำไม่ได้ ครูบอกครูทำไม่ได้เพราะวันนี้ครูก็ณตอนนั้นครูบอกเลยว่า คนที่มาเรียนจริงๆอ่ะเขาจะแยกแยะได้ แยกแยะได้ว่าวันนี้การแต่งตัวมันต้องแต่งให้ถูกกาลเทศะ เขาต้องไม่หลงไปกับรูป นั่นคือสิ่งที่ครูคิดนักขนาดนั้นแต่ครูเข้าใจเข้าใจกรรมการไหมเข้าใจเพราะมนุษย์ติดรูปครูมีเพื่อนคนหนึ่งที่ ที่โดนโดนหลอกไปทำไปทำอะไรนะ โดนหลอกไปลงทุนด้วย แล้วก็ต้องฟ้องร้องกันสุดท้ายเขาชนะถามว่าคนนี้ไปเจอกันที่ไหนไปเจอกันที่เรียนโยคะ แล้วก็รู้สึกว่าอ๋อเขามาเรียนโยคะดูท่าทางแล้วเขาเป็นคนจิตใจดีดูท่าทางแล้วเขาจะแบบเข้าถึงจิตวิญญาณเขาต้องเป็นคนดีแน่เลยเนี่ยธรรมชาติมนุษย์ติดรูปเห็นว่าเขาทำหน้าที่นี้เห็นว่าเขาแต่งตัวแบบนี้เคลียร์ตรงนี้ไหมคะ เคลียร์ไหม ชัดไหมเฮ้ยเห็นว่าเขาแต่งตัวแบบนี้เห็นว่าเขารู้จักคนนี้เห็นว่าเขาพูดแบบนี้เนี่ยมนุษย์ติดรูปเมื่อคุณยึดติดกับรูปสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร คุณจะไปลิงก์กับสิ่งที่คุณเคยชิน ทั้งทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันอะมันคือสิ่งที่หลอกลวง เคลียร์ไหม เคลียร์ไหมคะมนุษย์ติดรูปนั่นคือทำไมครูถึงบอกว่าคุณอะต้องฝึกจิตแล้วทำให้จิตคุณอะมันสว่างเพื่อคุณจะรับรู้ตามความเป็นจริง การรับรู้ตามความเป็นจริงอะแต่ละคนมีอยู่แล้วแต่มันจะมีมากมีน้อยขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับการฝึกของคุณ มันไม่ได้แบบเฮ้ยมันเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย เคลียร์ไหม เคลียร์ไหมมนุษย์ติดรูป เมื่อวันนี้ทำไมอ่าทำไมคนที่ จึงแบบชอบเอาเขาเรียกอะไรชอบเอาของ luxury เอาของ luxury เอาของแบรนด์มาโพสต์ทั้งทั้งที่ยืมมาทั้งทั้งที่เช่ามาทั้งทั้งที่เป็นของปลอม แต่ก็สามารถดึงดูดคนที่ไม่สามารถแยกแยะ ได้คนที่ติดรูปได้ถูกไหม เคลียร์ไหมคะ เคลียร์ไหมถึงตรงนี้เคลียร์ไหมชัดเจนไหม มนุษย์ติดรูปครูบอกได้เลยว่าซึ่งการติดรูปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่หล่อหลอมเรามาตั้งแต่เกิดจนกระทั่งบางคนสามสิบบางคนสี่สิบบางคนห้าสิบบางคนจะหกสิบแล้ว ซึ่งการแยกแยะตรงนี้สิ่งที่คุณทำคืออะไร คุณต้องแยกแยะให้ออกว่าเฮ้ย สิ่งรูปคุณต้องแยกแยะรูปกับนามให้ออกนี่คือสิ่งที่ครูพูดเสมอ รูปกับนามให้ออกสิ่งเหล่านี้คุณจะแยกออกก็ต่อเมื่ออะไรจิตคุณรับรู้ตามความเป็นจริงจิตคุณจะรับรู้ตามความเป็นจริงก็ต่อเมื่ออะไรคุณฝึกมันมากพอเพิ่มพลังงานให้ตัวเองมากพอ เคลียร์ไหม อันนี้ชัดเจนนะ คุณปุ้ยหวัดดีค่ะข้อที่สอง คนที่ล้มเหลวเอายกตัวอย่างง่ายๆส่วนใหญ่เนี่ยมาหาครูเพราะในเรื่องความรัก เจอความรักแล้วก็มีประสบการณ์ความรักแบบเดิมๆถ้าเจอผู้ชายเจ้าชู้คนที่หนึ่งเจ้าชู้คนที่สองก็เจ้าชู้คนที่สามก็เจ้าชู้คนที่สี่ก็เจ้าชู้เจอผู้ชายแบบเสือผืนหมอนใบคือเจอผู้ชายที่แบบ ไม่มีความมั่นคงทางการเงินคนที่หนึ่งก็ไม่มั่นคงคนที่สองก็ไม่มั่นคงคนที่สามก็ไม่มั่นคง ถูกไหมเพราะอะไรเพราะจิตดึงอดีตธรรมชาติของจิตจิตมันดึงอดีตจิตมันกลับไปอดีตนี่คือธรรมชาติเพราะอะไรเพราะมันคือธรรมชาติธรรมชาติของจิตทุกคนเป็นแบบนี้ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่เข้าใจธรรมชาติของจิตที่แท้จริง คุณจะหลงไปว่าเฮ้ยนี่คือพรหมลิขิต เฮ้ยหรือว่านี่คือกฎแรงดึงดูดเฮ้ยหรือว่านี่คือกฎจักรวาลไม่ใช่ค่ะ นี่มันคือธรรมชาติจิตมันทำงานแบบนี้ คนที่ไม่เข้าใจในเรื่องของจิตจริงๆคุณจึงใช้กฎจักรวาลไม่ได้ผล แล้วคุณก็จะวนลูปความทุกข์แบบเดิมๆพยายามวิ่งพยายามวิ่งไปสู่เป้าหมายแต่ไม่เคยปลดโซ่ที่ล่ามคุณไว้ออกไปมันเป็นแบบนั้นเลย เหนื่อยแต่ชีวิตอยู่ที่เดิมเหนื่อยพยายามทุกอย่างแต่ผลลัพธ์ไม่เกิดขึ้นเพราะจิตมันดึงอดีต นี่คือธรรมชาติของทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้แล้วทำยังไงให้จิตไม่ดึงอดีต ทำไม่ได้ จิตมันยังคงดึงอดีตแต่สิ่งที่คุณทำได้คืออะไร รู้ว่ามันดึงอดีตและคุณต้องสร้างใหม่นี่คือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ ข้อที่สาม คุณมีเวลาแค่สิบนาที ข้อที่สาม เพราะฉะนั้นไปพิจารณาใครที่เป็นคนใหม่คุณเข้ามาฟังไลฟ์นี้อีกครั้งหนึ่งสิ่งที่ครูสอนแน่นอนคุณฟังฟรีแต่ครูไม่ได้ครูไม่ได้ได้ความรู้เหล่านี้มาฟรีเกิดจากการเรียนรู้ทั้งเหมือนเหมือนแม้แต่เวลาที่ครูไปเรียนฟรีครูไม่เคยเรียนฟรีครูบอกได้เลยว่าแต่ละคลาสที่ครูไปแต่ละ เขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ละการฝึกปฏิบัติที่ครูไป บางครั้งอ่ะไม่ใช่บางครั้ง ครูมีไปฝึก ฝึกปฏิบัติแบบไปอยู่วัดคนเดียวเป็นเดือนสามสิบวัน ถึงแม้ว่าจะฟรีแต่ครูก็จ่าย หลายหมื่น เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกอย่างไม่มีอะไรได้มาฟรีแต่วันนี้อ่าคุณบอกคุณฟังฟรีเพราะฉะนั้นให้คุณพิจารณาตามสิ่งที่ครูพูดจิตคุณเป็นแบบนี้แต่ละวันน่ะจิตคุณจะอยู่กับอดีตมากกว่าปัจจุบัน ถ้าจิตคุณอยู่กับอดีตสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคุณไปสร้างอดีต คุณเอาปัจจุบันไปสร้างอดีตอนาคตคุณจึงเหมือนเดิมนั่นคือทำไมคุณจึงวนลูปความทุกข์แบบเดิมๆคุณสังเกตจิตคุณได้เลยมันจะอยู่กับอดีตถ้าอดีตคุณไม่ดีสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าคุณคิดถึงอนาคตคุณจะกังวลแล้วถ้าคนนี้ไม่ดีล่ะถ้าเขาเป็นแบบเดิมล่ะถ้าเขาเจ้าชู้แบบเดิมล่ะเขาจะเป็นแบบนายกไหมเขาจะเป็นแบบแฟนเก่าไหมถูกปะเพราะจิตคุณดึงอดีต ขอโทษค่ะ แล้วเมื่อคุณทำแบบนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรอนาคตของคุณจึงเป็นแบบเดิม ข้อที่สาม คุณไม่รู้เหตุและปัจจัย ในการสร้างความสำเร็จที่ถูกต้อง มนุษย์มีรูปกับนามมีกายกับจิตการสร้างความสำเร็จที่ถูกต้องคุณก็ต้องสร้างทั้งนามแล้วก็รูป สร้างทั้งนามและก็รูปและนี่คือสิ่งที่จิตวิญญาณความรัก สอน การสร้างเหตุปัจจัยที่ถูกต้องทั้งนามแล้วก็รูป ตั้งแต่จิตวิญญาณ จนกระทั่งถึงกายภาพ ในทุกๆความสำเร็จในชีวิตคุณทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเกิดในรูปแบบของนามธรรมก่อนในรูปแบบของความรู้สึกก่อนถึงแม้ว่าคุณจะจับได้หรือไม่ได้ก็ตามแต่นี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้น วันนี้พอคุณได้ฟังอ่ะคุณไปพิจารณาตัวเองได้เลยวันพรุ่งนี้พิจารณาได้เลยว่าจิตคุณส่วนใหญ่จะอยู่กับอดีต ถ้าไม่อยู่กับอดีตถ้าอดีตของคุณไม่ดีคุณก็จะนึกถึงอนาคตที่ไม่ดีคุณจะกังวลกับอนาคต แล้วชีวิตคุณอ่ะมันจึงแบบเหมือนวนลูปความทุกข์แบบเดิมๆเวลาเปลี่ยนผู้คนเปลี่ยน แต่เหตุการณ์สถานการณ์ผลลัพธ์ไม่เปลี่ยน ผลลัพธ์ไม่เปลี่ยน เคลียร์ไหมคะ มนุษย์ติดรูปเอาอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะเช่นถ้าวันนี้แฟนเก่าของคุณขาวตี๋ เมื่อคุณเห็นคนขาวตี๋ คุณก็จะรู้สึกแบบเฮ้ย อ่ะ คุณก็จะรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงเพราะอะไร เพราะมันมีประสบการณ์มาแล้วจิตมันดึงอดีต และมันคุ้นเคย เคลียร์ไหม คุณยังดึงดูดผู้ชายแบบเดิมๆในแบบที่คุณคุ้นเคยเพราะมนุษย์ติดรูปเพราะจิตดึงอดีตเพราะคุณไม่รู้เหตุและปัจจัยแห่งความสำเร็จสร้างเหตุปัจจัยและความสำเร็จที่ถูกต้องค่ะ เคลียร์ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกวันครูถึงบอกว่าคุณต้องพัฒนาตัวเองเพิ่มเติมคลาสสูงสุดของจิตวิญญาณความรักคือมหาจักรพรรดิมนตราและมีบางคนถามว่าเฮ้ยมีคลาสที่ยิ่งกว่านั้นไหมมีแคมป์ค่ะ The Super Universe Camp ซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนหน้าตอนนี้มีหกที่สุดท้ายเท่านั้นทุกอย่าง ทุกอย่างจะต่อยอดจากมหาจักรพรรดิมนตราและจะเป็นครั้งแรกที่มีการสั่งจิตย้อนอดีตชาติไปสู่ยุครุ่งเรืองต่างๆครูเชื่อว่าไม่มีใครเคยได้ประสบการณ์และมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนจิตที่เข้าถึงความมั่งคั่ง ของทุกยุคจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันครูการันตีได้เลยว่า ซึ่ง การันตีได้เลยว่าคนที่มาเข้าร่วมแคมป์ความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้น ชัดเจนณขณะที่ทำ และณขณะที่อยู่ในแคมป์สองวันหนึ่งคืน ใครที่อยู่กรุงเทพหรืออยู่ต่างจังหวัดตอนนี้คนที่สมัครเข้ามาส่วนใหญ่เป็นคนต่างจังหวัด เป็นคนต่างจังหวัดมาจากเชียงใหม่ มาจากยโสธร มาจากขอนแก่น เพราะฉะนั้นเจอกันที่กรุงเทพ ใครที่สนใจนะคะ The Super Universe Camp ก็ inbox มาว่า Universe ได้ สำหรับวันนี้ครูลากันไปก่อน อย่าลืมทำมนตราแล้วก็สร้างวาสนาตรงจุด ครูบอกได้เลยว่าทำปุ๊บได้ปรับค่ะ บ๊ายบายค่ะ